สวัสดีนะคะ พบช่องน้องอันดามันนะคะ วันนี้ ดู ไม่ใช่ทำดีนะคะ จะทำร้ายนะคะ ไม่ใช่ว่าคันขานะคะ จะทีบจะเตะค่ะน้องอันดาเรา <laughs> เอางาทางแทงไม่ได้ก็เอาขา มาดูความดื้อความซนของน้องนะคะ ดื้อก็ดื้อแบบน่ารักอันดาบอก เหยียบเล่นหมดให้กินหญ้า นี่เอง ถ้ามีเรามายืนถ่ายคลิปก็ไม่อยากกิน หญ้าเห็นไหม เขาโตขึ้นมากแล้วนะคะ มือถึงหมดเลย ยาวมากสูงมากเลยอันดา สูงยาวเข่าดี จะแกะเชือกแกะยางนะคะ แกะยาง เราใช้ยางมัดไว้นะคะ เพราะว่าน้องอันดาทำ หักหมดเลย ต้องดามไว้ เด็กก็ยังเด็กอยู่ เด็กก็ยังเด็กอยู่วันยังค่ำนะคะ นี่นะคะ ไก่มาทำไมฮะ แกะได้ไหมอันดาไปกินหญ้าหน่อยลูกเอ้ยอย่าไปแกะมาเลยอยู่ <coughs> มือน้อยๆนะคะเอาไหมแม่ <coughs> นางนี้สุดยอดมากเลย <coughs> โอ้ยหลับตาเล่นเลยนะคะ เหมือนเด็กนะคะอันดา ใหญ่แต่ตัวหัวใจยังเป็นเด็กอยู่อันดาบอก อืมแบบ เอ็นดูมากเลยนะคะอันดาเนี่ย จะแกะให้ได้เลย แกะไม่ได้ ก็ตัดเรียบร้อยแล้วอันดาเอ้ยดู เขาคงคิดว่าเขาสนุกเนาะแม่แม่จ๋าดูอะ หลับตาเล่นเลยนะคะอันดาหลับตาแกะ ไม่ได้ ที่เธอทำหักแล้วเธอจะแกะทำไมดูมือ เริ่มโมโห ยังไงก็แกะไม่ได้นะคะ เพราะว่าไม่มีไอ้นั่น อย่าลืมนะคะ เป็นกำลังใจให้อันดาด้วยนะคะ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกิ้งๆนะคะ เอาแล้วไม่ได้ทำไงคะ เปี้ยง เห็นไหม เห็นไหม ว่าแล้ว หมั่นไส้เราไง ไม่รู้ดื้อไม่รู้ซนนะคะ เหล็กหักหมดเลย เป็นของเล่นอันดาไปแล้วนะคะ ตัวใหญ่ แต่ใจยังเป็นเด็ก สุดๆค่ะอันดา สุดยอดมากเลย เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แม่แม่จ๋า ขนาดอยู่ด้วยกันทุกวันเรายังหัวเราะเลยนะคะ ฝากด้วยนะคะ ฝากน้องอันดามันด้วย คลิก เอิบเหมือ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ครอบครัวของเรานะคะ ดาไม่ยอมอีก มันก็จะหักเลยลูกเอ้ย ดูค่ะ ทำค่อยๆนะคะ อันดาแค่ แกว่งเท้าเฉยๆ แกว่งเท้า แต่ว่าแรงของช้างเนาะ เอาเล่นไป เอาเล่น ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ทาง ช่องน้องอันดามันอาเกะนั้นไม่ได้ก็แกะเชือกอีก ครับก่อน อืม ค่ะไปดิ มาเล่นแหละเล่นเชือกอะ วันนั้นนะคะแม่แม่ถ้าเจออันดา เอาเอางาใส่กับไอ้ไม้นี้นะคะ ออกไม่ได้ร้องไห้เลยค่ะ หัวเราะจนน้ำตาไหลเลยค่ะแม่ควานก็ได้ โน่นโน่นโน่น โน่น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 เอาแล้วเอาแล้วคู่อริเขา พี่พี่ก็ยืม ยืนรอนักท่องเที่ยวนะคะแต่ว่าก็ยังไม่มีมาเลย เชิญมาเที่ยวได้นะคะ ไม่ต้องไปแย่งกันเลยเอาไงสร้างจะเลย แน่ เคลียร์ไปสร้างจะเลยเสียดายมันเล็ด มันกินเบิร์ดอีเซดี อืมเคลียร์ไปเลยหญ้าสวยแต่ว่า นาเดียเขาจะเลือกหญ้าหน่อยนะคะวันนี้เป็นการรอ รับนักท่องเที่ยวกันนะคะอย่าลืมนะคะมาเที่ยวภูเก็ตได้ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะอันดาก็ยืนรอรับแม่ๆทุกวันเลยตอนกลางวัน สำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ ครับ